โอเคครับ ก็เตรียมพร้อมส่งมอบนะครับผม ไปทางจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ อันนี้ของเราเคลือบแก้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราส่งงานนะครับ มาฮะ ไปครับ ออกเดินทางครับผม เตรียมตัวฮะ นี่เลยฮะ WILDBODY นะครับผม ชุดแต่งสวยๆอย่างนี้นะครับ พร้อมเคลือบแก้วนี้จัดให้เลยนะฮะ เนี่ยฮะดำดุอย่างนี้เลยนะครับผม ไปฮะ ก็เดี๋ยวเตรียมส่งมอบนะครับ ให้กับพี่นนท์นะฮะ แล้วก็พี่ป๋อมแปมนะครับ ไปทางจังหวัดอุบลนะฮะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผม เจอกันวันพรุ่งนี้ตอนเช้าตามฤกษ์นะครับแปดโมงยี่สิบห้านาทีนะครับผม รอๆแบบนี้นะฮะ ส่งมอบตรงถึงจังหวัดอุบลเลยนะครับผม ไปครับผม เนี่ยฮะ เคลือบแก้วเสร็จเรียบร้อยครับผม โอ้โห ไฟอย่างสวยเลยฮะ ไปแล้วฮะ โอ้โห ดุมากเลยฮะ เงามากเลยครับผม เลี้ยวไม่ติดด้วยนะฮะ ไปครับ โอเคครับ เดินทางปลอดภัย โชคดีครับผม สวัสดีครับ